คุณผู้ชมคะปัญหาเรื่องน้ำตอนนี้เราก็ยังต้องคุยกันอยู่ ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมอาจจะเจอและข่าวน้ำหลากน้ำท่วม ต่อไปเราจะเจอปัญหาน้ำแล้งนะคะ ดังนั้นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีท่านลงพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ไปติดตามการดำเนินงานที่บึงบรเพชรค่ะ เพื่อที่จะให้สามารถแก้ปัญหาน้ำหลากน้ำแล้งได้อย่างครบวงจรค่ะ
บึงบรเพชรแก้มลิงขนาดใหญ่ใจกลางจังหวัดนครสวรรค์ในปีนี้ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถในการกักเก็บน้ำหลากจากอิทธิพลพายุเตี้ยนหมู่มากกว่า 300 ล้านลูกบาศก์เมตรทำให้ชาวนครสวรรค์รอดพ้นจากน้ำท่วมและมีน้ำใช้ตลอดฤดูแล้งภายใต้แผนหลักการพัฒนาและฟื้นฟูบึงบรเพชรโดยยึดหลักการใช้ประโยชน์ที่ดินให้ หวง ห้าม ที่มีเป้าหมายเจ้าภาพหลักและวงเงินตามกรอบเวลาที่ชัดเจนทั้งหมดนี้ล้วนมาจากความห่วงใยของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่เน้นย้ำระหว่างลงพื้นที่นครสวรรค์
ระบายน้ำปีนี้น้ำบึงบรเพชรมันมากนะครับมันมากกว่าปกติก็มีการต้องระบายออกไปถึงแม่น้ำน่านต่อไป
ให้เร่งรัดบูรณาการแผนพัฒนาบึงบรเพชรตามเป้าหมายในปีงบประมาณ 2566 แผนงานที่ต้องเร่งขับเคลื่อนต่อจากนี้คือปรับปรุงแนวคลองดักตะกอนปรับปรุงอาคารรับน้ำบึงบรเพชรและการขุดลอกตะกอนดินตลอดจนจัดการมูลดินซึ่งเมื่อดำเนินการตามแผนแล้วเสร็จจะทำให้บึงบรเพชรสามารถเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนได้ถึง 67 ล้านลูกบาศก์เมตรบรรเทาภัยแล้งได้ 85,000 ไร่และลดปัญหาน้ำท่วม 21,000 ไร่การลงพื้นที่นครสวรรค์ของพลเอกประวิตรในครั้งนี้ยังสร้างรอยยิ้มให้กับชาวบ้านในพื้นที่
ก็อยากจะขอบคุณเนาะที่เข้ามาช่วยเหลือดูแลชาวบ้านไม่ทอดทิ้งประชาชน
คือตอนนี้ชลประทานได้วางแผนเรียนรายงานกับท่านรองนายกได้มีท่อทำทั้งสองฝั่งได้ทำเป็นแบบมาแล้วว่าน้ำขึ้นมาปุ๊บเนี่ยน้ำจะเข้าบึงบรเพชรได้เลยช่วงฤดูภัยแล้งนะครับ
ก็ต้องขอบคุณรัฐบาลที่มาให้ความสะดวกกับลูกบ้านผม
พระแม่ธรณีเนาะเจ้าแม่แม่ยาหมอนทองก็ขอให้ท่านประวิตรนะเนาะวงสุวรรณมีแต่ความเจริญเนาะมุ่งมั่นในสิ่งใดแก้ไขอะไรก็ขอให้สำเร็จ
เมื่อพลเอกประวิตรประกาศข่าวดีว่าน้ำในบึงบรเพชรปีนี้มีมากกว่าทุกปีที่ผ่านมาจึงเตรียมเปิดให้ชาวนาได้ทำนาปรังเป็นครั้งแรกในรอบ 7 ปี
ทุกปีที่ทำนะก็พัฒนาเพิ่มขึ้นทุกปี ปีนี้จะให้ทำนาปรังด้วยเพราะเราไม่ได้ทำมา7 ปีแล้ว
นอกจากติดตามความคืบหน้าการพัฒนาโครงการบึงบรเพชรทั้งการรับน้ำและระบายน้ำเพื่อบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ระยะสั้นและระยะยาวเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนในพื้นที่สูงสุดแล้วพลเอกประวิตรยังติดตามการบริหารจัดการน้ำการแก้ไขปัญหาอุทกภัยและการพัฒนาพื้นที่กักเก็บน้ำโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำจึงมอบหมายให้สทนช.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตาม 10 มาตรการรับมือฤดูฝนปี 2564 เพื่อเตรียมรับมือล่วงหน้า สามารถเข้าช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที พร้อมย้ำ รัฐบาลยังเร่งขับเคลื่อนแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ 20 ปี แก้ไขปัญหาในพื้นที่ระยะยาว เพื่อความสุขของพี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืน